อืมใช่
ใครก็ได้แบ่งข้าวหน่อยดิ please James เอาข้าวปะ
เป็นโควา
ยังไม่คุยใช่ปะ
คุยแล้วดีกันแล้ว
ก็ไม่คุยอ่ะ
อย่ามาทำให้ความสัมพันธ์เราฉานไปปะ
อะไร
เสียวมาก
ทำไมไม่เข้าใจทำไมคำถามหลังๆแบบอ่อนมากอ่ะ
เออ
ไม่แรงของฉันโดนแรงมากแต่ละคำ
อ่อน กระโดดแรง
น้องแรงจังจุดประเด็น
ของเราถือว่าแรงปะ
ไม่มีอะไรเลย
แรง
ก็แค่อยากถามนี่ไม่มีอะไร
ของพี่ถือว่าแรงปะ
James ชอบแรง
ที่แบบทุกคนถามพี่อ่ะ
อืมพี่
ทำไมหรอ
ไม่
ทำไมคิ้วพี่บางจังอะ
ทำไมตอนนั้นทุกคนเลยเหรอ
นึกหน้าแม่
เราอยากรู้ว่าเราก็ถามอ่ะ
อยากเห็นตอนพี่ไม่ทาสีที่ตรงคิ้วอ่ะ มันมองไม่เห็นเลยใช่ไหม
ก็เห็นทุกคืน
ไม่ใช่มีแต่ว่าแบบเป็นคนคิ้วสั้นเฉย
แค่ว่าพี่ตอบ
พี่แพรวอิ่มแล้วนะ
ที่ทุกคนถามอ่ะไม่แรง
ข้าวใช่ไหม
แล้วฉันดูแบบ
ได้ไหมอ่ะ
แบบแย่มากเลยใช่ไหม
เอาเลยค่ะ
ฉันไม่รู้จะถามอะไรใครฉันถามไม่ถูก
ฉันดูแบบว่าเอาจริงๆป่ะหนูมีอยู่ช่วงหนูคิดว่าดูพี่เฟกอะ
ทำไมอยู่ดีพี่ถึง
บางช่วงนะแต่จริงหนูว่าพี่ไม่มี
ว่าเราตอบโอเคป่ะ
นะพี่
แต่แค่บาง
แพรเฟ
อยู่ดีพี่ถามผมอย่างนั้นอะ
เฟกมาก
แบบชัดเจนมาก
ถามว่าอะไร
นี่คำถาม
ไม่แค่อยากรู้เรื่องว่าแค่คิดยังไง
มันบางช่วงแต่หนูว่า
ผมไม่รู้อะ
ไม่มีอะไรพี่ก็เป็น
ปลดปล่อยยังผมไม่รู้อะ
ก็เหมือนช่วงก่อนเรารู้จักกันอะรู้สึกว่าพี่แบบ
ไม่อันนี้พี่ไม่ได้ว่าเขานะพี่มา
ไม่เรียบร้อยน่ารักอะแต่ว่าเราแบบ
พี่แววอยาก
ไม่ค่อยได้ไม่ค่อย
เราพูดไม่เขา
ไม่ค่อยเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาช่วงแบบพี่แบบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ว่าเขาว่าเขาไม่ถูก
แบบไม่ชินอารมณ์นั้นอะ
ต้องสนิทไว้ถึงจะคุยใช่ไหม
ปกติไม่ฉันเป็นคนเรียบร้อย
คำถามเห็นแล้วนี่คือคำถามคือลิ้น
ไม่ใช่